เชื่อสิเคดิสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ไม่สำเร็จ สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ความตาย สิ่งที่น่ากลัวคือเสียดาย ถ้าอยู่คุยกับคนแก่นะครับ ลองคุยกับย่าตัวเอง ยายตัวเอง เขาจะเล่าถึงความเสียดายตลอดเวลา ไอ้น่าจะเป็นนักร้อง ตอนนั้นไอ้น่าจะบอกรักผู้หญิงคนนั้น ไอ้น่าจะทำนู่น ไอ้น่าจะทำนี่ คนแก่ชอบพูดเรื่องเกี่ยวกับความเสียดายครับ เพราะเขารู้เขาเอาคืนมาไม่ได้แล้ว สมมติถ้าอยู่ตอนนี้อายุยี่สิบ สามสิบ หรือว่าสี่สิบจินตนาการตลอดเวลาว่าตัวเองคือเก้าสิบแล้ว เดินขึ้นบันไดเกือบจะเดินไม่ได้ มองหน้าตัวเองในกระจกที่เหี่ยวที่ใกล้ตายแล้ว มีอะไรไหมที่เราจะบอกว่ากูไม่น่าทำว่ะ ตอนนั้นไม่น่าพลาดไปเลย ถ้า you รู้สึกว่ามีการตัดสินใจวันนี้ถ้า you ไม่เลือกมันแล้ว you จะเสียดายทำเลย you ไม่สำเร็จอะราคาของสำเร็จอะมันไม่ได้แพงสู้กับบิลของความเสียดาย เพราะไอ้ความฝันเนี่ยถ้า you ไม่ตามความฝันของตัวเองมันจะกลายเป็นฝันร้ายและจะหลอนอยู่ทั้งชีวิตเลย ทุกคนมีเป้าหมายหมดครับเชื่อสิเคดิทุกคนมีเป้าหมายหมด goal ที่เราอยากได้มันจริงๆมันไม่เกี่ยวข้องคนอื่นอยู่แล้วเราจะให้คนอื่นมาสอดคล้องกับเป้าของตัวเองทำไมมันไม่เห็นเป็นไรเลยที่สามสิบเรายังไม่มีอะไรไม่เห็นเป็นไรเลยทำไมทำไมเราต้องฟังสังคมว่าสามสิบเราต้องมีบ้านละสามสิบเราต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ละสามสิบเราต้องแต่งงานละสามสิบเราต้องมีอะไรละชีวิตไม่ได้จบที่สามสิบใช่ไหมครับอันนี้คือการคาดหวังของสังคมที่ไม่ healthy อ่ะสามสิบไม่ได้ว่าแก่นี่คือสิ่งที่สังคมบอกเราตลอดเวลา ซึ่งไม่ถูกต้องอ่ะจริงๆนะครับสำคัญคือว่าเราต้องมีเป้าที่เป็นของเราจริงๆไม่ได้สิ่งที่พ่อแม่บอกว่า you ต้องเป็นหมอต้องงานราชการไม่ใช่ แต่ต้องเป็นเป้าที่เรารักจริงๆ อยากเป็นนักร้องอยากเป็นยูทูบเบอร์อยากซื้อบ้านให้พ่อแม่ อยากจะเที่ยวรอบโลก อยากจะสร้างอะไรให้กับสังคม อยากจะสร้างธุรกิจที่เปลี่ยน industry นี้อะไรก็ได้ครับแต่ต้องเป็นอะไรที่เรารักจริงๆแล้วค่อยมา connect the dot backward ว่าระหว่างทางอ่ะคืออะไร ต้องรู้ว่าทุกวันที่ you ตื่นมา you ทำเพื่อเป้านี้สำหรับเป้าของ you คือการสร้างธุรกิจแต่วันนี้ you ไม่มีเงิน you ไม่มีประสบการณ์ส่วนทุกวันนี้ you ต้องหางานที่ให้ประสบการณ์อยู่มากที่สุด แล้ว you สามารถหลังเลิกงาน you สามารถเป็นฟรีแลนซ์เพื่อหาเงินเพิ่มไอ้วันที่เปิดธุรกิจอะจากสิบปีอะอาจจะเป็นแค่หกปีก็ได้เจ็ดปีก็ได้ห้าปีก็ได้ แต่ทุกวัน you ทำเพื่อสิ่งนั้น you ทำงานที่ you อาจจะไม่รักมาก you ทำงานเหนื่อยมากห้าหกปี เพื่อปีที่หกเนี่ย you จะได้เปิดธุรกิจของตัวเอง แล้วทำไมเราเสียเวลากับสิ่งที่เราไม่รักล่ะกับสิ่งที่ทำให้เราไม่ตื่นเต้นกับการมีชีวิตล่ะอันนั้นสำคัญครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะตายไหม พรุ่งนี้ซีเคอาจจะไม่มีชีวิตก็ได้นะครับส่วนสิ่งที่เราก็ถามตัวเองคือว่าถ้าเรามีชีวิตอีกแค่อาทิตย์หนึ่งวันนี้เราจะทำอะไร และถ้าสิ่งที่เราจะทำวันนี้ถ้าเรารู้ว่าเราจะมีชีวิตอีกแค่อาทิตย์หนึ่งไม่ใช่สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้คำถามถัดมาคือว่าแล้ว you รู้ได้ไงว่าอาทิตย์ถัดไปอ่ะ you ยังจะมีชีวิตอยู่เราไม่รู้ you อาจจะสามารถหลอกตัวเองว่า you ทำเพื่อความมั่นคงวันนี้ you สามารถบอกกับตัวเองว่าวันนี้ you ทำเพราะตามพ่อแม่ แต่ you หลอกตัวเองไม่ได้ครับตอนที่อายุหกสิบ you จะเสียดายว่าทำไมสี่สิบปีที่ผ่านมา I ไม่เคยทำเพื่อตัวเองเสียดายยังไงก็ตามน่ากลัวมากเลยเพราะทำอะไรไม่ได้เลย มีครับเยอะครับเยอะครับเยอะเสียดายช่วงเวลาเรียนไปครับแต่เรา I คือชีวิตเราเรียนมหาลัยได้แค่สี่ปีมหาลัยมันเกิดขึ้นแค่ช่วงเวลาเรียนในชีวิตตอนนั้น I แคร์เรื่องเกรดไป I น่าจะไปปาร์ตี้มากกว่านี้อยู่กับเพื่อนมากกว่านี้ I ติดเรียนอยากได้ A อยากเอาชนะคนอื่นไม่ประโยชน์เลยไม่ควรเสียเวลาเลยแทนที่ I จะออกไปสร้างความทรงจำกับเพื่อนไปอยู่ในห้องสมุดเอาคืนมาไม่ได้ไหมครับกลับไปมหาลัยได้ไหมไม่ได้แล้วทำอะไรไม่ได้โคตรเสียดายเลยเกรดแม่งโคตรไม่สำคัญเลยโคตรไม่สำคัญเลยทุกวันนี้ I เสิร์ฟลูกค้ามีใครบ้างถามไว้ว่าเออคาลคูลัสจะได้เท่าไหร่วะไม่มีใครถามเลย จี พี เอ เท่าไหร่วะไม่มีใครถามเลยไอ้ทำเพื่ออะไรอ่ะไม่คุ้มเลยทำไมเราไม่เกลาตัวเองก่อนที่เราจะไปเกลาคนอื่น ประเทศไทยเป็นอย่างนี้แหละ ประเทศไทยเหลื่อมล้ำ you จะเปลี่ยนอะไรสังคมได้ เราบอกว่าอันนี้คือความเป็นจริงซีถึงบอกตลอดเวลาว่าคำพูดปิดกั้นความคิดคำถามเปิดกั้นความคิดซีอยากให้เด็กรุ่นใหม่ตั้งคำถามมากขึ้นทำไมประเทศไทยถึงเป็นอย่างนี้ทำไงถึงสู้เขาได้ทำไงถึงทำให้ประเทศไทยไม่เหลื่อมล้ำ you ต้องมีคำถามสิใช่โอกาสมันก็ยังน้อย มันก็ยังยากอยู่ แต่อย่างที่ you เห็นไอซีเห็นชัดเจนมากๆว่า ซี เค อยากให้ประเทศไทยเป็นยังไง ได้ connect the dot backwards อันนี้คือ Data Dream เป็นเหตุผลที่ ซี เค ทำคอนเทนต์ทุกวันเพราะอยากให้เด็กตั้งคำถามมากขึ้น